สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมทำไทจิเลือด 250 ล้านครับ วันนี้ตั้งใจมาทดสอบความถึกเลยนะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ID Belfort อันนั้นคือเขาโหดมากอะคือเกียร์โหดนะใส่อัปเกรดธาตุปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นตัว damage ขนาดย่อมได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับน้องๆบอกว่าถ้าทำถึกไปเลยอะมันจะใช้ได้ไหม ซึ่งวันนี้ผมตั้งใจเลยนะครับว่าอัดพลังชีวิตเข้าไป 250 ล้านครับ ซึ่งหลบต้านก็หลบร้อยต้านร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไทจิทำถึงขนาดนี้มันจะถึกสักแค่ไหนนะครับ ก็ทิ้งทวนนะทดสอบทิ้งทวนนะเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่มีแล้วยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็จะเพิ่ม rate พฤหัสที่ 27 เนี่ยเพิ่ม rate ตอน 10 โมงเช้าโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าไม่น่าใช่คู่เทพแล้วแต่ว่าน่าจะมีตู้ไทจิมาสักตู้หนึ่งนะใครอยากจัด Ranger จัดเกียร์โค้งสุดท้ายครับโคโรโบ digimonadventure จบวันศุกร์ที่ 28 นี้นะครับไปปุ๊บก็หมดเลยนะครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะซึ่งถ้าเกิดใครมีทุนอยู่แล้วพร้อมนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ ลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ID ผูกไรเติมได้หมดเลยนะ ทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับ เติมถูกเกม LINE Rangers มีแค่ iOS ครับแต่ติดตามร้านลุงเอาไว้นะเวลามีโควต้า Android ครับจะได้ไปเปิดกระชากกันได้เลยครับแต่ว่าเติม iOS จากร้านลุงยังถูกมากๆ แล้วก็มีบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงครับแล้วก็ให้ลุงเปิดกระชากได้เลย หรือฝากลุงครับเก็บ Ruby เก็บเอาไว้ให้ที่ iOS พร้อมใช้เมื่อไหร่ก็ให้ลุงจัดการได้นะครับใครสนใจรีบไปจัดได้เลยครับแพ็คต่างๆที่ยังไม่ได้จัดโค้งสุดท้ายนะครับก็ไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมทักสารเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่@ ลุง988นะครับ ไทจิทำถึงนะครับคงจะต้องพึ่งได้นะคือถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆก็แน่นอนเอาไปเป็น damage ร่วมได้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของ Ranger สายพลังเนี่ยตัว damage เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักมากนักมันทำ damage ตายได้นะถ้าไปเจอ Ranger ที่แบบเปราะมากๆนะครับหรือว่าแพ้ธาตุแล้วก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดไปเจอแพ้ธาตุแต่ว่าตึงๆเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาตีนานพอสมควรนะผมก็เลยจะใช้คำว่า damage สะสมก็คือเน้นถึกไปให้มี damage ประมาณนึงนะครับแล้วก็ปล่อยตัวออกมาเยอะๆอันนี้มันก็จัดการได้แต่ถ้าเกิดไปเจอบางตัวทดสอบให้ดูแล้วนะครับกว่าจะตีกันนี่คือสนิทกันเลยครับก็คือต้องไปพึ่งตัวอื่นจะดีกว่าเอาตัวนี้ไปเป็นตัวดึกนะครับแล้วก็เอา Ranger ตัว damage อื่นๆเนี่ยไปเป็นตัว damage จะดีกว่าถ้ามีเกียร์ดีก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ใส่แบบนี้ครับพลังโจมตีกายเดิม1.6 ล้านจริงๆก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าโดย damage สามพลังอะเนอะใช้จริงก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับพลังชีวิตนะครับ17 ล้านนี่ก็เลยทำพลังชีวิต250 ล้านได้เลยครับเสียดายตำแหน่งยืนนะหลายคนเสียดายผมก็เสียดายครับคือถ้าเกิดมันเป็นตัวชนใกล้เนี่ยโอ้โหมันจะแจ่มมากเพราะว่าเคลื่อนที่ก็ไวนะความเร็วในการโจมตีก็สูงนะครับคุณ Ranger ปกตินะก็ max นะครับหารครึ่งเหลือ 3.5 และธาตุนะครับเดือนนี้ยังพอไหวอยู่เดี๋ยวเดือนหน้าก็ ปรับเข้าสู่สภาพปกตินะแร่ธาตุก็เยอะขึ้นมานะครับใส่เกียร์ลดแร่สัก2จุดนะครับกำลังดีนะครับส่วน buff ของเขาแน่นอนรู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็น buff ป้องกันทีมขั้นสูงนะครับก็คืออมตะเกาะเลือดฮิวเลือดนะครับแล้วเกิดตัวไหนตีไทจิแบบดาบเดียวไม่แตกนะครับเขาก็ฮิวเลือดขึ้นมาเลือดมันก็เด้งอยู่เรื่อยๆนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดนะ skill buff กว้างถึง400จุด cooldown skill 11 วินะครับเป็นประเภท buff น้ำป้อมนะก็สบายเลยนะครับ damage ทะลุ stun skill 2นะ damage ก็อย่างที่บอกครับว่าพึ่งได้นิดนึงนะครับถ้าเกียร์ดีก็พึ่งได้เยอะหน่อยนะ stun ก็คือความป่วนก็คือจะป่วนเหมือนทุกท่านนะเพียงแต่ว่าความแม่นยำเริ่มเห็นแล้วว่ามีความแม่นยำที่ค่อนข้างจะลดลงใน skill นะ ถ้าเกิดใครมีธนูคริสต์มาสก็โอเคตอบโจทย์ไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะ ทะลุนะครับส่วน option จะเลือกพลังชีวิตหรือเลือกเป็นพลังโจมตียังไงก็ได้ครับ skill นี้กว้าง400จุด cooldown skill 7 วินะครับความสามารถ hyper นะครับอันนี้คือติดเลยไม่ต้องกลัวนะครับ stun เมื่อออกปฏิบัติการกับสายไหวพริบนะครับความสามารถอันนี้จะสุ่มติดนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยตัวเยอะเนี่ยมันก็จะติดได้เยอะซึ่งความสามารถกลุ่มปล่อยตัวพื้นฐานเนี่ยอันเนี้ย สุ่มติด50 เปอร์เรียกได้ว่าปล่อย2ตัวก็ติดทีหนึ่งแล้วนะถ้าเกิดทำ9ดาว max เกียร์ปล่อยตัวอีกก็จะยิ่งโหดนะครับส่วนความสามารถ9ดาวนะคือจริงๆเนี่ยได้ลาสก็โอเคแล้วอย่าได้อันนี้พออย่าได้ฟื้นฟูท่านพอนะครับเอาลาสเป็นพื้นฐานจะดีนะถ้ามี combo ได้หยุด5ก็แน่นอนโหดแน่นอนครับเกียร์นะขอเลียวนาดนะครับนะครับขอเลียวนาดนะครับคือถ้าไปเทียบเคียงก็ดาวกระจายเลียวนาดน่าจะมีกันอยู่แล้วอันนี้ option ผมเลือกเป็นพลังโจมตีนะให้มันแบบช่วยตีได้บ้างครับส่วนรองเท้าเลียวนาดจัดเป็นพลังชีวิตเลยนะครับพลังชีวิตจะเป็น3จุดนะนี่พลังชีวิต250กว่าล้านนะครับส่วนสุดท้ายเป็นของประดับต้นไม้คริสต์มาสจริงๆเกียร์ชิ้นนี้เนี่ย option เดิมมันเป็นพลังชีวิตนะถ้าเปลี่ยนปุ๊บก็จะหายไปเลยนะครับเพราะว่าเกียร์บางชิ้นเนี่ยเขาให้ option ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณเลือกเปลี่ยนปุ๊บก็จะไม่สามารถสลับกลับมาได้แล้ว นี้บอกไว้ก่อนเผื่ออนาคตมีเกียร์แบบนี้หรือนะครับเดี๋ยวพอคริสต์มาสเราเปิดได้เกียร์ชิ้นนี้จะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าใส่พลัง โจมตี390เปอร์นะครับก็คือใส่ติดเอาไว้พอเป็นติ่งนิดๆน่ะ ด้วยความที่ว่า option 4นะเผื่อน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับ option 4ของเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์7ดาวนะครับหรือว่า8ดาวเนี่ยเราเลือกซ้ำกันไม่ได้สมมุติว่าเลือกพลังชีวิตอีกช่องหนึ่งก็เลือกพลังชีวิตไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนไปเป็นช่องอื่นเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ Buff เยอะนะ buff เยอะนะ damage ซึมเฮ้ยก็ได้อยู่นะจริงๆเนี่ยนี่แน่2ทีเกือบครึ่งหลอดเฮ้ยทำไมมันดูหนักขึ้นแปลกๆตอนทดสอบตอนแรกเรารู้สึกว่า damage มันไม่ค่อยหนักมากนะ นะครับคือขนาดใส่อัปเกรดธาตุเมื่อวานตึงๆเนี่ยยังตีไม่หมดหลอดเลยนะอันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ดูหนักขึ้นงงๆอ่ะทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะ มานี้จัด Ranger มาทดสอบกัน หลายตัวหน่อยนะครับ เน้นถึกนะบอกก่อนนะคลิปนี้นำมาเน้นถึกนะเราจะจัดตัว damage อันนี้คือทดสอบ แพ้ธาตุก่อนเลยนะครับส่วนเรื่องของการปล่อยตัวดาโมนามาโอ้ไม่ต้องมาสนใจแล้วนะครับคือ Ranger เราต้องใช้ตามสภาพของมันอยู่แล้วอะเราจะมานั่งจิ้มปล่อยทีละตัวทีละตัวมันไม่ได้เพราะว่าเราใช้ตามสภาพจริงนะตอนนั้น พอเล่นจริงใครมันจะปล่อยทีละตัวเท่ากันมันทำไม่ได้นะเราก็จะปล่อยตามสภาพนะครับให้มันใช้ณตอนนั้นเลยครับว่าเนี่ยเรามีตัวแบบนี้เกียร์แบบนี้การใช้งานเป็นยังไงนะครับอันนี้เราแพ้ธาตุนะซึ่งเราบอกไปแล้วนะครับว่าเรมเนี่ย damage ของเขาอาจจะพึ่งพาไม่ได้จริงจังแล้วแต่ว่าเขายังผลักค่อนข้างจะแม่นมากๆนะครับ โอ้โหแล้วดูดิ ผมไม่ได้บอกว่าเรมกากนะผมเองรักเรมมากๆตัวนี้นะครับและ ID หลักผมก็ยังใช้นะแต่เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าเรมเนี่ยโห damage เขาเนี่ยคือตีทีเดียวไม่แตกแล้วนะแต่เขายังผลักค่อนข้างจะแม่นมากๆของผมก็ใส่อัปเกรดธาตุนะของ ID หลักนะครับ คือ Ranger บางตัวเนี่ยที่มันมี skill สถานะอื่นๆที่ดีเนี่ยบางทีเกมเขาก็ทำแบบนี้นะคือตัวผลักอะผมบอกตั้งแต่ยุคเอลิสแล้วอะว่าแบบเฮ้ยเอลิสเนี่ยจริงๆตัวเลขค่อนข้างสูงนะแต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ไหววะ damage มันดูไม่แรงเท่าตัวเลขนะครับเกมนี้เป็นแบบนี้นะบางทีตัวเลขคือเชื่อถือไม่ได้นะครับเราจะเน้นทดสอบใช้จริงอย่างเดียวเลยเกมนี้อย่างอื่นคือดูเอาไว้ประกอบเฉยๆนะครับ อ่ะลองดูตัวยามาโตะนะครับผมว่ายามาโตะ damage เขาน่าจะดูดีกว่าเรมนะอ่ะซึ่งมันเป็นแค่9ดาวเวล110อ่ะซึ่งนะเมื่อวานซืนได้รีวิวยามาโตะ9ดาว max เกียร์ตึงๆนะครับของเบลฟรอสนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโหดขึ้นมันโหดอ่ะ คือตัวมันไม่ใช่กระจอกนะผมว่าตัวมัน damage มันใช้ได้เลยนะเพียงแต่ว่ามันต้องไปพึ่งพานะกับตัว ที่เป็น ธาตุไฟพึ่งพาคือต้องไปยิงตัวธาตุไฟอ่ะซึ่งถามว่าเจอเยอะไหม <laughs> เจอไม่เยอะนะไม่ได้เจอเยอะนะครับอันนี้เราลงน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะลงน้ำแข็งแบบนี้เนี่ย เราจะได้เปรียบเพราะว่าเราเป็นสายพลังมีฮิลนะครับ อันนี้คือเห็นเลยนะครับว่า ก็รับ damage จากยามาโตะได้ดีนะครับถ้าเกิดยามาโตะเป็น9คือยามาโตะผมไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนไม่มีอัปเกรดธาตุ มีสิมีอัปเกรดธาตุแต่ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะดูนะครับว่าขนาดไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะครับ นี่แล้วเขาเนี่ย ใบพลัง ใบพลังครับ ดูครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเดี๋ยวพอบั้นปลายน่าจะชนะได้ผมถึงบอกว่าเฮ้ยยามาโตะไม่กระจอกนะเอาจริงๆนะแต่อย่างที่บอกว่าติดตรงธาตุนี่แหละว่าพอมาเจอ ในเกมจริงอ่ะธาตุไฟตัวเจ๋งๆมันมีไม่เยอะนะมันก็เลยอาจจะหวังผลได้น้อยนะครับแล้วก็ลองไปตีพวกแบบตึงๆอ่ะถ้าเกียร์ตึงตัวถึงก็พึ่งได้ไปดูคลิปแล้วกันนะ อ่ะอันนี้โอเคประมาณนี้โอ้ยทางเราก็ stun เขาโอ้โหนี่ก็ stun เขาก็แม่นอยู่นะเนี่ย ผมว่ามันแล้วแต่จังหวะดีกว่า เพราะว่าเรื่องของจริงๆเนี่ยโอ้โหนี่ครับ Ranger ครับประเภทตัวป่วนนะจริงๆ skill ป่วนมันจะติดดีนะครับอย่างแบบเมโลดัสนะเพราะว่าไทจิจะคล้ายเมโลดัสมากนะครับอันนี้โอเค ตามสภาพจริงๆต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยเราแพ้ธาตุแล้วจะไปชนะเขาแบบง่ายๆนะ อันนั้นก็เวอร์เกินนะครับ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอามาทดสอบรับ damage เดี๋ยวผมจะเอายืนตัวช่วยยืนขวางมาสักนิดนึงนะ ตัวต่อมาครับ โอ้โหอันนี้คือโอเคนะชัดเจนนะไทจิยามาโตะนะครับไทได้หมดครับคู่เทพ บนทัพต้นนานมีใช้บ้างนะแต่ข้ามเดือนไปแล้วอย่างที่บอกนะมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เลยนะครับ อันนี้ผมเอาตัวขวางมาช่วยนะครับเพราะว่าให้มาทดสอบรับ damage คือเอาแบบรับ damage เลยอะว่าแบบสุดท้ายเนี่ยรับ damage จากบาล็อกจะเป็นยังไงบ้าง บาล็อกอันนี้ดักรู้กันอยู่แล้วครับอัปเกรดธาตุนะครับ damage นี่คือใส่ 2-3 จุดเลยนะครับ แล้วก็โดนแน่นอนครับ โอ้โหแล้วดูมันทะลวงนะขนาดเอาตัวมาขวางครับ มันยังทะลวงไปได้ขนาดนั้นเลยนะ เรียกได้ว่ารับ damage ได้ดีไม่พอนะ เรียกได้ว่ายัง ทะลวงเข้าไปอีกโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าตามที่เห็นนะผมทดสอบคืออย่างที่บอกครับเวลาผมทดสอบเนี่ยก็คือทดสอบตามที่เห็นคือเวลาทดสอบเนี่ยอาจจะทดสอบหลายคลิปสักนิดนึงนะครับจะได้ให้ดูกันชัดนะว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะเถื่อนจริงๆนะอันนี้คือเรียกได้ว่าพลังชีวิตนิดเดียวพลังชีวิตเพียบเลยนะครับ damage นิดเดียว เฮ้ยใครมีคือเรียกได้ว่าเกียร์เนี่ยมันเข้าถึงไม่ยากเลยจริงๆอย่างของผมเนี่ยช่องแรกช่องกลางครับผมว่าทุกคนมีหมดแหละ นะที่เล่นกันมาสักพักหนึ่งนะครับอันนี้เราชนะธาตุนะไม่กดเทมด้วย นี่เราชนะธาตุให้ดูกันนะครับ โอ้โหทำไมมันกดง่ายขึ้นวะผมรู้สึกแปลกๆแล้วนะ ผมรีวิววันแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่า damage มันยังไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นนะครับคือเหมือนมันจะเน้นถึกซะมากกว่า แต่ว่าโอเคแหละร่าง Ranger นะครับอาจจะเทียบเคียงกันไม่ได้แต่ว่าตัวรูเดียสเนี่ยมันเป็นผมว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะเถื่อนมากๆรูเดียสคือ damage ค่อนข้างจะหนักมากนะครับรีวิวหลายคลิปเนี่ยรูเดียสคือเป็นพระเอกเยอะเลยนะแต่ว่าอันนี้คือต้องยอมรับว่า ไทจิมันชนะธาตุนะครับ แล้วก็เอามาหวังผลได้จริงว่ะ เพื่อนๆมาบอกหน่อยคนที่มีแล้วนะคือผมรู้สึกว่ามัน damage มันค่อนข้างจะตึงขึ้นมาเยอะเลย damage ดูค่อนข้างตึงมากๆนะครับ ลองเจอ เอมิเลียหน่อยแล้วกันนะ9ดาว max นะครับ ก็ไม่น่าจะไหวอยู่ดีแต่จริงๆเอมิเลียก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น Ranger ตัวแปลกคือ Ranger บางตัวจะเป็นประเภทตัวแปลกนะคือเรียกได้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยโดน nerf ไปเยอะแล้วมันน่าจะแพ้แล้วแต่พอใช้จริงบางทีมันอาจจะชนะงงๆก็ได้นะ คือแพ้ธาตุไปชนะก็มี นะครับ ต่อมาลองไฟดูบ้างครับตัดไฟ ตัวที่แบบว่า เอาเป็นตัวยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวผมขุดมาแบบยกฝูงเลยดีกว่ามาเดี๋ยวลองดูนะว่าทดสอบแบบนี้ ไทจิจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอซัดเอมิเลียหน่อยในยังไงที่หลักผมเนี่ยใช้หมดนะครับคือตัวมันทำ9ดาว max ไปแล้วอะเสียดายของนะครับแล้วมันก็ยังใช้ได้ดีมากโอ้โหผมว่าแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะมันต้องขึ้นไปถึง9ดาว max นะครับถ้าเกิดเป็น hyper max เนี่ยมันก็จะดีในระดับหนึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะตอนนี้ผมลงทุนทำเป็น9ดาว max เพราะว่าเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงนะครับ อันนี้เจอ ธาตุไฟ3ตัวมาครับลองดูเป็นธาตุไฟตัวที่แบบว่า ไม่ค่อยได้แบบโหดอะไรมากนักนะก็เป็นแจ็คนะครับ คนชนเทพ2นะครับท่านไอนะครับ จากโอเวอร์ลอดนะครับแล้วก็รีไว รีไวยังเห็นใช้กันเยอะนะเพราะว่า combo นะครับตัด heal เดี๋ยวดูแล้วกันนะใครที่บอกนะครับว่ารีไวเขาใช้กันเพราะตัด heal นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะช่วยตัด heal ไทจิได้ไหม นี่ให้ซัดมา3ตัวเลยนะดูครับเรารับ damage นะครับ นี่ตั้งใจมารับ damage เลยนะครับเดี๋ยวดูครับว่าเราตัด heal เขาได้ไหมหรือสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปนะครับนี่ท่านอายนะท่านอาย stun พลังครับ คืออย่างท่านอายถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้เป็นตัวเสริมได้นะ คือบางตัวเนี่ยมันไม่เหมาะกับการนำมาใช้เป็นตัวหลักนะครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ ก็มองแค่ว่า skill นะครับหรือความสามารถนะครับนำมาใช้ช่วยอะไรทีมได้บ้าง ก็หยิบจับมาใช้ได้นะในกรณีที่แบบเฮ้ย Ranger เราไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายดูนะครับว่า 3-1 นะครับจัดเกียร์ถึงพึ่งได้จริงๆครับ เดี๋ยวดูว่าฟ้าผ่าจะตายไหมนะ น่าจะต้องตายละ damage จาก3ตัว แล้ว9ดาวหมดเลยครับดูครับ แล้วรีไวหยุด5วินาทีด้วยนะแต่เราก็หยุด5วินาทีครับแต่เราจะหยุดได้แค่บางตัวเท่านั้นนะ เพราะว่าเราโอ้โหเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่า Ranger 1ตัวมีหยุด5วินาทีครับ ดูครับสู้ยันฟ้าผ่าเอาดิเอาดิเอาดิอย่าบอกนะว่าทางขวาไปหมดตี้นี่ หาเลยนะ โอ้โห ให้ดูข้อนี้ดีกว่า แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะ เอาเป็นว่ามันถึกจริงครับฟ้าผ่าแล้วก็เรียกได้ว่ายังยืนได้อยู่ครับตัวสุดท้ายแน่นอนยังไงเราทดสอบเนี่ยต้องมีตัวนี้ครับ ตัวตึงแห่งการทดสอบนะใครผ่านบททดสอบนี้ไปได้แสดงว่าโอ้ยโอเคมันเจ๋งอยู่ แน่นอนครับเมกูมิน9ดาว max ครับเกียร์ปล่อยตัวไวตึงๆเลยนะ มาดูกันครับ โอ้โหคือแป๊บเดียวมันปล่อยมาเพียบเลยนะแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าเรา stun ไหวพริบนะเรา stun ไหวพริบนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะ ช่วยนะครับช่วยเยอะอยู่เหมือนกันนะดูครับนี่แค่ปล่อยตัวมาครับ หยุด5วิธีด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ผมจะใช้ item ตรงข้ามกันนะ โอ้โหแต่ก็หายเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อธิบายทีนึงมีบางคนงงครับผมใช้ item ตรงข้ามเพราะว่าพยายามจะ save ชีวิตนะครับ ลงน้ำแข็งนะครับก็อมตะ save ชีวิตไปหน่อยนะ อาจจะไม่ถูกใจใครนะแต่ว่ามันเป็นการทดสอบแบบทดสอบในฉบับของผมอะผมทดสอบแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะ เพื่อที่จะให้ดูนะครับรายละเอียดของการใช้งาน Ranger นะครับ มันถึกจริง นี่เรียกได้ว่าแต่สุดท้ายคือด้วย damage ของเมกุมินนะอันนี้ขนาดเป็นธาตุเสมอนะ ดูดิ คือทั้งนั้นเนี่ยมันน่าจะโดนขีปนาวุธยำด้วยแหละนะเพราะว่ามันโดนกดอยู่นะโอ้โหแต่มันก็กดออกมาอยู่ได้ครับ โอเคเมกุมินตัวตึงก็ยังเป็นตัวตึงนะ ถามว่าทำ9ดาว max ตอนนี้ได้ไหมผมว่ายังว่าก็ยังทำได้นะเพราะว่าธาตุไม้ตึงๆในเกมเนี่ยเพียบเลยนะครับ สุดท้ายไทจิน่าจะแพ้แหละแต่ว่าก็ยื้อได้แบบนานนะครับเดี๋ยวดูว่าจะยื้อได้จนฟ้าผ่าไหม นี่พอยื้อจนฟ้าผ่าปุ๊บก็ตายหมดเลยนะครับเพราะว่า damage เขาหนักมากนะคือเขาเป็นตัว damage แบบแท้ๆนะครับแล้วก็มีป่วนด้วยคือตัวมันครบเครื่องเกินนะครับเมกุมินนี่คือเกินจริงๆอ่ะเกินเบอร์นะครับวันนี้ทดสอบชัดเจนนะ ว่าทำนะครับพลังชีวิต250ล้านหลบ100ต่อ100ครับคือเกียร์ถึงพึ่งได้ครับ เรียกว่าตึงเปรี้ยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองนำไปเล่นกันใน PVP ดูนะครับแต่ว่าโหทีมนี้ไม่มีธาตุไม้เลยอ่ะ คือจริงๆเนี่ยเราต้องแบบเอาไปจัดพวกธาตุไม้นะ ไม่ได้ไม่ได้พี่ตัวเดียวพี่จะเกินนะครับเก่งเกินนะครับเดี๋ยวมาลองตีกันเบาๆดูนะครับ3รอบนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ทีม A ทีมเดียวพอเพราะว่าฝั่งตรงข้ามทีมดูไม่โหดเท่าไหร่ครับ ใช้ทีม A ทีมเดียวครับแล้วเราโอ้ยเขามีการบินนี่หว่าเดี๋ยวดูว่า ข้างล่างครับจะจัดเขาได้ไหมครับ ม็อบไม่ควรจะยืนได้ เทมไม่ใช้เลยครับ แต่อย่าดูถูกนะเราอย่าดูถูกเขานะเขาใช้ Ranger กองแก๊กกองแก๊กแบบนี้นะ คือ Ranger เนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเขาฉัดตัวอะไรก็ไม่รู้ครับแต่บางทีเราจำไม่ได้ไงว่าบางตัวมันอาจจะมีอะไรเป็นพิเศษบางอย่างนะแล้วเขาก็ประกอบกับ Ranger ตัวตึงๆของเขาอะ เปลี่ยนทีมบ้างดีกว่าสลับทีมบ้างครับทีมแรกมันเน้นถึกมากมากเกินนะคือทีมแรกเนี่ย damage จากบาล็อก ก็พอถูไถแหละ เฮ้ยไม่ดีละเราปล่อยเขานานเกินไปไม่ได้นะเทมนี้ใช้บ้างนะครับ โอ้โหดูนะ Ranger ฝั่งเขาโหยืนนานมากครับโหดจริงเลย ดูดิดู Ranger ครับใช้บาวกีตาร์แบบนี้นะ ใช้ครับ ตัวโคที่แจกฟรีเนี่ยเป็นเชียร์ลีดเดอร์แจกฟรียุคหลังนะส่วนตัวเดือนหน้าครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามีแจกไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ โอ้โหดูครับ ตีกันทั้งวันเฉยเลยครับ เดี๋ยวดูนะว่าเรานะครับ stun ไหวพริบนะครับโอ้โหนี่คือช่วยได้ชัดเจนมากดูนะ stun ไหวพริบครับนี่ทั้งม็อบทั้งตัวของ ฟรีเลนนะครับ โอ้เกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ถือว่า ความสามารถเนี่ยตรงนี้นะจุดนี้แหละนะที่แบบไอ้ skill สมมติว่าไม่มีอะไรคือแค่ปล่อยตัวก็ติดแล้วนะครับ โอเคอันนี้มีไม้มาสัก3ตัวโอ้แบบนี้น่าจะหวานอยู่นะครับ ปล่อย2ทีมนะเพราะว่าเขามีตัวบินนะครับ เพราะว่าสมมุติว่ายื้อกันนานมากๆแบบนี้นะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าพอยื้อได้นานปุ๊บเนี่ยนะครับฝั่งตัวไทจีเนี่ยน่าจะปล่อยตัวออกมาได้เยอะพอสมควรนะครับ กด auto ต้องระวังนะผมบอกก่อนนะ กด auto เนี่ยบางทีมันพลิกล็อกได้ง่ายๆนะครับนี่อย่างนี้ข้างล่างยืนยื้อนะครับข้างบนบินตีป้อม นะก็เหมาะกับการเล่นทางบินก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไทจินี่ก็ เป็นเอาจริงๆเนี่ยเราก็จะไปเน้นยืนถึกกันมากกว่านั่นแหละนะครับไทจินะ damage คือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยดูเหมือนมันหนักขึ้นนะอันนี้คือผม ทดสอบหลายคลิปอะเรารู้สึกเลยว่าจริงๆ damage ตอนแรกเขาไม่ค่อยได้หนักหน่วงเท่าไหร่นะอันนี้คือเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ย damage เขาทำไมมันดูแรงขึ้นวะเราใส่แค่350เปอร์จุดเดียวนะครับ อันนี้คือเทียบกับการทดสอบในคลิปแรกๆนะ9ดาว max นะเพราะว่าอันนั้นผมก็ใส่ damage จุดเดียวเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้คือผมตั้งใจใส่พลังชีวิต250ล้านเลยนะครับคือเอาแบบ ตึงๆเลยอ่ะ พลังชีวิต250ล้านครับเกียร์ หลบ100ต้าน100ต้องใช้คำว่าต้าน100กว่าเลยเฮ้ยโอ้โห ทำไมทีมเขาโหดเหลือเกิน โอ้โหอันนี้คือโหดมากผมจะแพ้อยู่กันนะถ้าไม่มีบินนี่คือ อาจจะแพ้ได้นะอาจจะขอดูเกียร์หน่อยแล้วกันนะ ดูทีมดูเกียร์หน่อยโหทำไมตึงจัดตึงจัดเลยอะ โอ้โห Ranger นี่คืออ่ะบาวล็อกครับ9ดาว max นะ นะโหนี่คือพอกุด Ranger ตัวเก่ามาใส่เกียร์โหดๆนะ โอ้โหเอาเรียวนะครับ City Hunter มาอย่างเก่านะแล้วก็สล็อตนะใช้ดีนะ นะครับโอ้โหแล้วฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้คือเขาเป็นหยุด5ตั้ง4ตัวนะครับ เกือบไปครับติดประมาทไปนิดนึงนะแล้วเขาเกียร์โดนก็พอมีอยู่ อ่ะโอเควันนี้ทดสอบกันชัดเจนครับประกอบการตัดสินใจนะสำหรับคนที่ยังเปิดไม่ได้นะพรุ่งนี้เพิ่ม rate คิดว่าน่าจะมีตู้ไทจิมาสักตู้หนึ่งนะครับ 10 โมงเช้าวันพฤหัสนะก็ ทิ้งทวนแล้วนะครับเพราะว่าวันศุกร์นะครับวันศุกร์จบ 10 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 28 นะโฮโรโบ Digimon Adventure ก็จะไปเรียบร้อยนะมาซื้อวันนี้มาทดสอบกันนะครับพลังชีวิต250 ล้านนะหลบ100ต้าน100กว่านะครับคือผมจะเน้นว่ามีเกียร์ประมาณไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่ามันทำไม่ยากนะเพราะว่าเกียร์มันค่อนข้างจะพื้นฐานนะครับมันมีพลังชีวิตนะครับหลบ skill ต้าน skill อยู่แล้วนะทางช่องแรกช่องกลางนะครับก็เกียร์ฟรีจะมีหมดรองเท้าเรียวนาดนะครับช่องแรกเป็นดาวกระจายเรียวนาดนะช่องสุดท้ายจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะมันก็ทำถึงอันนี้ผมใส่เกียร์ชนิดนี้มาเพราะว่าเน้นเอาที่ลดแร่นะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าหลบถึงต้านถึงพลังชีวิตถึงนะครับตึงเปรี้ยเลยจริงๆใครอยากได้ก็ไปลุ้นกันนะซึ่งถ้าเกิดใครมีทุนอยู่ครับก็รีบไปจัดกันที่ร้านลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะครับ Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกมีแค่ iOS ครับติดตามแล้วลุงไว้เผื่อมีโควต้าเราเข้ามาครับเติมถูก iOS บริการพิเศษครับต้องเติมจากร้านลุงนะ Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆครับเติมปุ๊บน้ำให้ลุงเปิดกระชากได้เลยหรือเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS ก็ได้ครับใครสนใจรีบไปติดตามร้านลุงด่วนแล้วครับเดี๋ยวไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักทายแล้วเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988ขอให้โชคดีนะอยากให้ได้นะทางไทจิยามาโตะครับบอกเลยว่ายิ่งเป็น ID ใหม่ๆผมว่ามันช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับยิ่งขึ้นเป็น9ดาวแล้วได้หยุด5วินาทีนะครับมันก็จะกลายเป็น combo ขนาดย่อมๆอยู่เหมือนกันนะอ่ะก็เอาใจช่วยสู้ๆนะครับเอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ